เมื่อวิญญาณร้ายกายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้ ใครขวางเธอข้าทำลาย ติดตาม
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครบู๊เรื่องหนึ่งครับที่เพิ่งเปิดกล้องไปนะครับผมแล้วก็กำลังถ่ายทำอยู่ณปัจจุบันนะครับของค่ายป๋าสั่งย่าสอนครับนั่นก็คือเรื่องพรายพิฆาตนั่นเองนะครับพรายพิฆาตเนี่ยในอดีตนะครับผมเป็นนวนิยายบู๊นะครับเรื่องหนึ่งที่แบบว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วก็บริษัทป๋าสั่งย่าสอนเนี่ยเขาก็เอาจับมาทำเป็นละครแล้วนะครับณปัจจุบันนะต้องบอกว่าผมเคยพูดถึงเรื่องนี้นะครับผมว่าเอ้ยพรายพิฆาตเนี่ยมันเป็นชื่อตัวละครตัวหนึ่งอ่ะเป็นตัวร้ายนะครับผมในเรื่องนักสู้มหากาฬอ่ะแล้วบริษัทป๋าสั่งย่าสอนเนี่ยเหมือนแบบว่าเขาแยกตัวออกมาจากบริษัทกันตนาที่เคยผลิตนักสู้มหากาฬนะครับเขาจะมีโอกาสที่จะว่าจะหยิบตัวละครตัวนั้นอ่ะมาทำเป็นเรื่องนี้หรือเปล่ามันมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับที่ผมเคยพูดไว้วันนี้ผมก็จะมาทำการไขข้อสงสัยตรงนี้แล้วกันเพราะว่าก็มีตอนที่ผมพูดไว้ในคลิปนั้นนะที่ทำคลิปรวมละครบู๊ของกันตนาแล้วก็ป๋าสั่งย่าสอนนะครับก็มีคนมาคอมเมนต์ว่ามันอาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นเรื่องเดียวกันแหละเพราะว่ายังไงมันก็อาจจะเป็นแบบวงจรหนังบู๊มันอาจจะแบบเกี่ยวข้องกันเกี่ยวโยงกันอะไรอย่างนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงแล้วก็จะอ่านเรื่องย่อนะครับผมของเรื่องพรายพิฆาตให้ฟังนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอพูดถึงเรื่องนักสู้มหากาฬก่อนละกันนักสู้มหากาฬนะครับผมจะเป็นเรื่องราวนะครับผมของนายตำรวจหนุ่มนะครับฤทธิ์ราวีนะครับรับบทโดยพี่เวียนั่นเองนะครับเขาจะได้รับการฉีดยาเข้าไปในตัวครับเป็นสารเคมีที่แบบว่าทำให้เขาเนี่ยมีพลังวิเศษนะครับผมแบบว่ารวดเร็วในการต่อสู้แล้วก็แบบเขาจะใช้อาวุธของเขาก็คือมีดคู่นั่นเองนะครับคอยปราบพวกเหล่าร้ายนะครับผมที่แบบว่าผลิตยาเสพติดที่มีชื่อว่าน้ำตามัจจุราชนั่นเองนะครับที่ใครได้กินเข้าไปแล้วอ่ะจะกลายเป็นคล้ายๆซอมบี้ครับแล้วก็แบบตามฆ่าคนแล้วก็แบบไม่มีวันตายครับยิงยังไงก็ไม่มีวันตายต้องให้แบบพระเอกเนี่ยมาจัดการนะครับผมแล้วเลือดของพวกเขาจะเป็นสีเขียวนั่นเองตัวร้ายของเรานะครับผมก็ชื่อว่าพรายพิฆาตนั่นเองนะครับเป็นองค์กรก่อการร้ายขนาดใหญ่ที่แบบแทรกซึมเข้ามาในประเทศไทยนั่นเองนะครับตัวพรายพิฆาตเนี่ยในเรื่องนะครับผมเขาจะมาในรูปแบบหลายๆคนมันเป็นชื่อองค์กรอ่ะพรายพิฆาตอ่ะมันก็แบบว่าใครก็ใช้ในนามนั้นได้ถ้าแบบว่ามาเป็นตัวร้ายใหญ่แทนนะซึ่งมันก็จะมาในหลายรูปแบบจะมาแบบในรูปแบบของลูกน้องมาในรูปแบบของที่แบบแฝงตัวอยู่กับฝ่ายพระเอกที่เป็นแบบเป็นตำรวจบ้างแหละหรือไม่ก็มาโผล่ในรูปแบบของการเป็นแฟนเก่าพระเอกบ้างแหละที่แบบตอนหลังมาเพื่อทำให้พระเอกไม่กล้าฆ่าเขาอะไรอย่างนี้มาในรูปแบบของตำรวจคนใหม่ที่โผล่มาท้ายเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งทุกคนนั้นน่ะล้วนแต่เป็นพรายพิฆาตทั้งนั้นนะครับผมโอเคนั่นก็คือตัวร้ายของเรื่องนักสู้มหากาฬนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องพรายพิฆาตนะครับผมของค่ายป๋าสั่งย่าสอนมั่งดีกว่าว่าเขาวางนักแสดงไว้ว่ามีใครบ้างนะครับนักแสดงที่เปิดตัวมานะครับผม4คนนะครับผมก็จะมีบูมกิตก้องครับแล้วก็มีออฟชนะพลนะครับแล้วก็มีทัพทีมอัยรินแล้วก็มีทัศสิตานะครับ2คู่นะครับผมเนี่ยถ้าดูแค่ในรูปนะครับเราก็จะเห็นว่าพี่ออฟชนะพลเนี่ยเขาแต่งตัวเหมือนพรายพิฆาตภาคแรกเลยนะอันนี้แค่ตอนดูแค่รูปนะครับผมยังไม่ได้แบบว่าวิเคราะห์เรื่องเฮ้ยถึงเกี่ยวกับเนื้อหาเรื่องย่ออะไรอย่างงี้นะดูแค่รูปเนี่ยผมก็คิดแล้วเฮ้ยพี่ออฟเนี่ยแต่งตัวเหมือนพรายพิฆาตภาคนู้นเลยมีผ้าโพกหัวอะไรอย่างงี้นะครับแต่พอมาอ่านเรื่องย่อแล้วไม่ใช่ครับผมไมันไม่มีความเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องย่อกันคร่าวๆกันแล้วกันว่ามันจะประมาณไหนนะครับผมพรานจอมพูดจอมโจรหน้ามากจอมโจรนี่ดูจากชุดแล้วก็เป็นพี่ออฟชนะพลนะครับสุดยอดอาชญากรที่ใครๆก็ต่างหวาดกลัวทั้งบรรดาคนชั่วและผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มีเพียงนายตำรวจหนุ่มยอดฝีมือดีนายตำรวจหนุ่มนี่น่าจะเป็นบูมนั่นเองนะครับที่หาได้หวั่นเกรงแต่การไล่ล่ากลับกลายเป็นความร่วมมือที่ขัดขวางกลุ่มพายดำที่หมายครอบครองสูตรน้ำยาล่องหนมีการตามหาน้ำยากันอีกแล้วนะครับผมเรื่องที่แล้วนะครับผมนักสู้มหากาฬครับน้ำตามัจจุราชครับเรื่องนี้ครับน้ำยาล่องหนนะฮะจนพวกเขาต้องเข้าไปพัวพันกับลูกสาวนักวิทยาศาสตร์ลูกสาวนักวิทยาศาสตร์นี่ถ้าดูจากภาพนะครับผมน่าจะเป็นทัพทีมอัยรินนะและอาชญากรสาวนี่ถือปืนเลยอาชญากรสาวนี่เป็นพาสิตานะครับจนพวกเขาต้องเข้าปฏิบัติการกวาดล้างคนชั่วจึงมีชีวิตและหัวใจเป็นเดิมพันการพบกันระหว่างสองพระเอกออฟชนะพลและบูมกิตก้องร่วมมือกับนางเอกมากฝีมือทัพทีมอัยรินและการพลิกบทบาทสุดท้าทายของพัสสิตาพร้อมกับทีมงานมากมายแบบจัดเต็มอูนวพลบัวดลเชนนันทวัฒน์แล้วก็อีกมากมายหลายๆคนนะครับจากบริษัทป๋าสั่งย่าสอนนะเราก็ได้ฟังเนื้อหาแล้วนะครับผมว่าพี่ออฟเนี่ยรับบทเป็นจอมโจรโดยที่แบบว่ามีจอมโจรที่แบบว่าเป็นอาชญากรที่แบบน่าหวาดกลัวทั้งคนชั่วพวกคนชั่วแล้วก็ตำรวจนะครับผมซึ่งเขาน่าจะเป็นอาชญากรที่แบบตามล่าคนชั่วเหมือนกันมั้งตามเนื้อหานะแล้วก็แบบถูกตามล่าอีกทีนึงจากนายตำรวจหนุ่มนั่นก็คือบูมนั่นเองนะครับซึ่งตอนหลังมาร่วมมือกันทำให้ได้แบบไปพบกับลูกสาวนักวิทยาศาสตร์นั่นก็คือทัพทิมนะครับผมแล้วก็อาชญากรสาวนะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็แบบว่าคอยขัดขวางพวกกลุ่มพายดำนะครับที่ครอบครองสูตรน้ำยาล่องหนพวกตัวโกงเนี่ยครอบครองสูตรน้ำยาล่องหนเนี่ยอาจจะแบบว่าเฮ้ยใช้น้ำยาล่องหนเนี่ยไปทำในเรื่องไม่ดีนะครับผมทำให้พวกพระเอกเนี่ยต้องรวมตัวกันแล้วก็จัดการนั่นเองเราก็ได้รู้เนื้อหาย่อๆแล้วนะครับผมว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องพายพิฆาตในของนักสู้มหากาฬเลยนะครับแต่เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าจับตามองเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างบริษัทป๋าสั่งย่าสอนอ่ะเขาก็ผลิตหนังบู๊มาหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็เขาก็พัฒนาคิวบู๊อะไรเงี้ยมาเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับค่ายนี้แล้วกันนะครับป๋าสั่งย่าสอนครับกับเรื่องพายพิฆาตนั่นเองนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาพูดกันเท่านี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อให้มีผลงานมีคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณทุกๆคนมากแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันแล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
หายใจ หนึ่งชีวิตต้องมีความหมายจะหยัดยืนท้าทายให้มันรู้ว่าเราเป็นใคร มีแค่เดียวในชีวิตคน จงยึดเอาอย่างที่ตนได้ตั้งใจ แม้ฉันจะเจ็บปวดสักเพียงไหนแพ้แรงจะกัดกินสักเท่าไรตามใดยังมีแสงในใจฉันต้องไป บอกให้ฟ้าดินเป็นพยานใจจะสู้จนสุดหนทา ใครได้ไหนจะกัดจะขวางจะฝ่าจะฟาดฟันในรู้ไป บอกให้ฟ้าดินเป็นพยานหากตัวฉันยังคงหายใจหนึ่งชีวิตต้องมีความหมายจะอยากยืนท้าทายให้มันรู้ว่าเราเป็นใคร ว่าเราเป็นใคร บอกให้ฟ้าดินเป็นพยานไม่ว่าฉันต้องจบเช่นไรหนึ่งชีวิตต้องมีความหมายจะอยากยืนถึงนาทีสุดท้ายที่เราภูมิใจ